วันนี้เรามีเครื่องเป่าลมสะพายหลังรุ่นใหม่ของคาไซมารีวิวให้ชมกันครับ ชื่อรุ่น คิว เอส สองห้า คิว เจ็ดเก้า บี เอฟ สำหรับใครที่เคยใช้คาไซ อี บี แปดร้อย มาก่อน รุ่นนี้ถือว่าเป็นเวอร์ชันอัปเกรดที่ทั้งแรงกว่า และใช้งานต่อเนื่องได้ดีกว่า ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สอง จังหวะ สี่ แรงม้า เครื่องนี้น้ำหนักประมาณ สิบเอ็ด กิโล แต่ก็แลกมาด้วยแรงลมที่ออกมาแรงจริงๆ คือแรงแบบไม่ธรรมดา เป่าใบไม้ เป่าขยะ ใบไม้แห้ง เศษไม้ผ่านสบายๆ มีถังน้ำมัน สาม ลิตร ทำให้เป่าได้นาน ไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย สะดวกถ้าต้องใช้หลายชั่วโมง แต่ข้อควรระวังก็คือ ถ้าทำงานนานอาจเมื่อยหลังได้ และต้องใส่หูฟังกันเสียง เครื่องตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับเจ้าของสวน เจ้าของที่ดิน โรงงาน โรงเรือน หรือฟาร์ม หน่วยงานราชการที่ต้องทำความสะอาดใบไม้ กิ่งไม้ เศษวัสดุเป็นประจำ ตัวนี้ขายดีมาก เพราะสเปคตรงตามที่หน่วยงานราชการกำหนด อย่างสองเครื่องที่เรานำมาทดสอบอยู่นี้ ก็เป็นสินค้าที่เตรียมส่งมอบให้กับทางวัดร่องขุ่น ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องเป่าลมสะพายหลัง ที่แรงจริง ใช้งานจริง ถังใหญ่ รุ่นนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากครับ ทางร้านของเรายังมีเครื่องเป่าลมอีกหลายรุ่น สามารถเข้ามาเลือกชมได้เลยครับ Landmart เครื่องมือเกษตร เครื่องมือช่าง มีครบจบที่เดียว